สวัสดีค่ะ การเจาะลึกของเราวันนี้จะพาไปสำรวจเส้นทางของนักแอนิเมชันไทยกันนะคะ ว่าเอ่อปัจจัยอะไรที่ทำให้พวกเขาก้าวไปสร้างผลงานโดดเด่นในสตูดิโอระดับโลกได้ เราได้รวบรวมข้อมูลจากการสัมภาษณ์นักแอนิเมชันไทย ห้า ท่านที่มีประสบการณ์ตรงในเวทีนานาชาติเลยค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าวงการแอนิเมชันโลกนี่เอ่อการแข่งขันสูงจริงๆนะครับ แค่ความชอบอย่างเดียวอาจจะไม่พอ การจะเข้าไปอยู่ในสตูดิโอชั้นนำได้ ต้องมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ ถ้ามองย้อนไปจุดเริ่มต้นส่วนใหญ่ก็มาจาก passion วัยเด็กนะคะการ์ตูนเอยเกมเอยหรือชอบวาดรูป อย่างบางท่านที่ให้สัมภาษณ์ ตอนแรกอาจจะเรียนอย่างอื่น แต่พอค้นพบว่าชอบแอนิเมชันมากกว่า ก็หันมาทุ่มเททางนี้เต็มที่เลย
ครับ passion เป็นตัวจุดประกายที่ดี แต่การจะไปต่อได้เนี่ย การเรียนรู้ที่เป็นระบบกับประสบการณ์จริงสำคัญมาก การฝึกงานนี่เหมือนเป็นก้าวแรกในสนามจริงเลยนะครับ อย่างที่คุณทิฆัมพรเล่าว่า การได้โจทย์ทำหนังสั้นตอนฝึกงานเนี่ย โอ้โห ต้องเรียนรู้ทุกอย่างเลย
อืมหืมเหมือนได้เรียนลัดเลยนะคะ แล้วประสบการณ์ทำงานในไทยก่อนไปต่างประเทศล่ะคะ ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ครับ การทำงานในบ้านเราบางทีอาจเจอข้อจำกัดความกดดันที่ต่างออกไป มันก็บังคับให้เราต้องเออหาทางทำงานให้ฉลาดขึ้น เร็วขึ้น หรือ work smart
พอไปเจอระบบงานเมืองนอกก็ปรับตัวง่ายขึ้น
ประมาณนั้นครับ ทีนี้พอพื้นฐานเริ่มแน่น มาดูเรื่องทักษะเฉพาะทางหรือ hard skills กันบ้าง หัวใจหลักเลยนะครับ คือความเข้าใจเรื่อง สิบสอง หลักการพื้นฐานของแอนิเมชัน อันนี้เป็นเหมือนเอ่อไวยากรณ์เลยที่ทำให้งานมันดูมีชีวิต
ค่ะทำให้การเคลื่อนไหวมันมีเสน่ห์น่าเชื่อถือเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องเข้าใจ workflow หรือกระบวนการทำงานทั้งหมดด้วย ยิ่งถ้าเคยทำแบบ generalist มาก่อน จะเข้าใจภาพรวมดีมาก ทำงานกับทีมง่ายขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะงานสมจริง คือ body mechanics หรือกลไกการเคลื่อนไหวร่างกาย ต้องวิเคราะห์น้ำหนัก สมดุล โครงสร้าง ไม่ใช่แค่เอ่อ copy จาก reference นะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าทำไมมันถึงเคลื่อนไหวแบบนั้น
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะ แล้วเรื่อง acting ในงานแอนิเมชันล่ะคะ
สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ แอนิเมชันคือการให้ชีวิตตัวละคร ต้องใส่ไอเดียการแสดงที่มันสดใหม่ มีเอกลักษณ์ รวมถึงต้องมีทักษะวิเคราะห์งานเก่งๆ ดูออกว่างานดีๆ เขาทำยังไง คิดยังไง
ค่ะ แล้วก็แน่นอนเรื่องโปรแกรมเครื่องมือต่าง
ใช่ครับ ต้องใช้ซอฟต์แวร์อย่าง Maya Blender ให้คล่อง แล้วก็รู้จักใช้เครื่องมือเสริมอย่าง AnimBot ช่วยให้ทำงานเร็วขึ้น ฉลาดขึ้น ปิดท้ายด้วย Art Sense ที่ต้องหมั่นฝึกฝน
ๆ อืม ทักษะเฉพาะทางนี่แน่นมากจริง ๆ แล้วฝั่ง soft skills ล่ะคะจำเป็นแค่ไหนในการทำงานระดับโลก
โอ้โห จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะทำงานกับคนหลาย ๆ วัฒนธรรมมาก การปรับตัวหรือ adaptability นี่สำคัญอันดับต้น ๆ เลย ต้องยืดหยุ่น ปรับตามสไตล์งานตามทีมได้
การทำงานเป็นทีม การสื่อสารก็ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การสื่อสารที่ดี ทั้งฟัง พูด อ่านเขียน การให้และรับ feedback อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็แน่นอนภาษาอังกฤษอันนี้ขาดไม่ได้
นอกจากเรื่องคนแล้วทัศนคติก็สำคัญเนาะ อย่าง growth mindset ที่เชื่อว่าเราพัฒนาได้ตลอด
ถูกต้องครับ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การคิดเชิงวิพากษ์ การเปิดใจเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning เพราะวงการนี้มันไปเร็วมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ ฟังดูแล้ว soft skills นี่ครอบคลุมเยอะมากเลยนะคะ
ครับผม
นอกจากทักษะทั้ง hard skills และ soft skills แล้ว การสร้างเครือข่ายหรือ networking ล่ะคะ มีบทบาทแค่ไหน
มีบทบาทมากครับ โอกาสดีๆ หลายครั้งก็มาจาก connection นี่แหละครับ การพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ใช่ เช่น งานเทศกาล แอนซี่ หรือ SIGGRAPH มันช่วยเปิดโลก เปิดโอกาสเจอคนในวงการ
การสร้างตัวตนออนไลน์ก็ดูจะสำคัญนะคะ เดี๋ยวนี้
ใช่เลยครับ แพลตฟอร์มอย่าง LinkedIn หรือ ArtStation นี่เป็นเหมือน portfolio ออนไลน์ชั้นดีเลย บางทีโพสต์งานสั้นๆ ก็อาจจะไปเข้าตา Headhunter ได้
อืม จริงด้วยค่ะ
หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานในสตูดิโอ ก็อาจจะช่วยแนะนำหรือเป็น reference ให้เราได้เหมือนกัน
ฟังดูแล้วกว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ต้องครบเครื่องจริง ๆ นะคะ ทั้งฝีมือ ทักษะรอบด้าน ทัศนคติ แล้วก็connection ด้วย
ใช่ครับ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก ๆ ที่ทำให้นักแอนิเมชันไทยของเราประสบความสำเร็จในระดับโลกได้
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมปัจจัยสำคัญกันไปแล้วนะคะ
ครับ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับ ชวนให้คิดต่อว่า นอกจากทักษะความมุ่งมั่น เครือข่ายที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย มันจะมีมิติไหนของความเป็นไทยหรือวัฒนธรรมไทยบ้างไหม ที่อาจจะเป็นเอ่อเอกลักษณ์ หรือเป็นข้อได้เปรียบเล็ก ๆ ให้กับนักแอนิเมชันของเราในเวทีโลกได้อีก อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจชวนให้ขบคิดกันต่อได้ครับ